วัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าอันนี้แฟนคลับเจพินนะเนี่ย ลุงอุ่นที่อยู่ วัดเสือเนาะ วัดเสือที่ยายพินไปซื้อบอนซื้อเสน่ห์จันทร์ประจำอ่ะเดี๋ยวนี้ลุงเลิกทอดไก่แล้วมาวิ่งขนม อันนี้ลุงมาแบบใหม่แล้ว เอาขนมมาแลกต้นไม้ทุกวันเลยวันนี้เอา <laughs> ขอล่อเอาขนมจีบมาแลกช้างวันได้กำไรหลายพันเลยเนี่ย
วันหนึ่งได้กำไรน้อย
ได้กำไรน้อย
ไม่เหมือนไก่หรอก
ไก่ได้เยอะกว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีไอ้นี่นะไม่มีอะไรทำอ่ะ สามารถไปหารับมาได้เลยขนมเนี่ยรับมากล่องเท่าไหร่10 บาทขาย25
ไม่ ใช่ไงก็ดีกำไรบานเลย
<laughs> รับกล่องละ20 บาทมาขาย25 บาทเนี่ย ถ้าอย่างนี้ก็รับประมาณอันละ4 บาทแล้วก็มาขาย 5 บาท
4 บาทมาขาย 5 บาท
4 บาทขาย5 บาท
คนอื่นเขาขายไม่ได้ขาย5 บาทบางคนขาย6 บาท10 บาทอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนนี่นะอันนี้5 บาทอะเพื่อนๆลองนึกดูอะ5 บาทยังมีขายอยู่ขนมอะ ทุกอย่างนะ ขนมอันนี้ถ้าเป็นข้าวหมูแดงนี่25 บาทขนมจีบ25 บาทข้าวหมูแดงเนี่ยดูนับชิ้นหมูได้นะแน่นๆเน้นๆน่ะ
25 บาทเอง
25 บาทแถมไข่อีกครึ่งลูกนะข้าวมันไก่ยายพินเอาไว้แล้วข้าวมันไก่ก็25 บาท สำหรับวัยรุ่นทุนน้อย อ๋ออันนี้ยังไม่หมดที่เมื่อกี้หนูได้อะไรไปอะ
เอาไอ้ นี่ไปกินสักกล่องไหมแล้ว
ไหน
เนี่ย
เอามา
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ถูก20 บาท
20 บาท
อิ่ม
เฮ้ยแต่หนูอยู่คนเดียววันนี้ พอแล้ว100
พอแล้วอ่ะ
เนี่ยวันนี้มาแลกขนมยายพินแต่ถามว่าต้นทุนวันนึงขายไหมหมดหมดไหมหมด
หมด
หมดทุกวันน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกปลานี่ไม่มีก้างแต่ปลาโกไม่เอาไม่ดีต่อสุขภาพไม่กิน
แล้วแต่จะช้าหรือเร็ว
จะช้าหรือเร็วก็วิ่งไป
วิ่งไปเรื่อย
นั่นแหละถ้าใครสนใจเนี่ยวิ่งเช้าออกตีอะไรอ่ะ
เช้าออกตั้งแต่6 โมง
6 โมงเจอกันที่ไหนเผื่อแฟนคลับเจพินก็จะได้ดักซื้อเริ่มต้นจากตรงไหน
ก็มัน เริ่มต้นมาจาก
วัดเสือ
วัดประคอง
วัดประคองเริ่มต้นจากวัด
วัดประคองก็เลาะมาเรื่อย
อ๋อ
เลาะมาศาลาตาหลวง
อันนี้
ศาลาตาหลวงก็ออก สนามชัย
เอาบอกเบอร์โทรเลยเผื่อใครอยากกิน
เบอร์โทรอุ้ยจำไม่ได้
อุ้ยจำไม่ได้
เดี๋ยววันหลังก่อน
วันหลังก่อนเดี๋ยวจดมาให้ นี่นะเพื่อนๆเจอนะถนนเส้นท่าวุ้งลพบุรีเนี่ยคนหน้าตาแบบนี้กินได้เพราะยายพินกินประจำอันนี้ซื้อ2 ถุงนะแบ่งไปให้แม่ถุงนึงอร่อยจริงจ้ะ คุณภาพครับแก้ว
คุณภาพ
อันนี้
พอได้
พอได้
พอเราลองก่อนแล้วถึงซื้อ
ใช่ชิมแล้วถึงซื้อ <laughs> ไอ้ยายพินกินหลายครั้งแล้วลุงมาประจำขายซื้อพอยายพินซื้อขนมเสร็จซื้อเท่าไหร่ลุงก็ซื้อไอ้นี่ต้นไม้หมดเท่านั้น
ขอบคุณมากๆครับ
ถ้ามีต้นไม้อีกโทรบอกนะ เดี๋ยวไปเอา
ตอนนี้บอนมันโทร
นะ
มไปหมดเลยโทรม
ลายแดงเปล่าลายแดงเปล่าคราวที่แล้วที่หนูไปเอากันเลยนะ
ฮะ ไม่ใช่อะไรแดงใบอ่ะใบมันจะใบขอบใบมันจะไหม้ ขอบใบมันจะไหม้
ปีหนึ่งก็ได้จากหนูหลายหมื่นนะ <laughs> เหรอถ้ามีเยอะเดี๋ยวหนูไปเอาลุงบอกแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการไม่ให้ตอนนี้กำลังทนุถนอมจังเลยเนี่ย เดี๋ยวจะหาบอนไปเพิ่มอีก ที่นี่มองแล้วเยอะเลยอ่ะ
เอาโฆษณาให้หนูหน่อยใช่ไหม
ใช่ ของยายพินน่ะ
<laughs>
ของยายพินพ่อจ๋าแม่จ๋านี่แหละ จังเลยบอนมาดูกันเถอะ มาดูถึงที่นี่แล้วเห็นแล้วจะโอ้โห
ลองเอาอีกเอาอีกว่ะ
เอาอีก แล้วก็ไม่แพงเกินไป
<laughs> ลุง
พอ พอซื้อพอหากันได้
จับต้องได้นะ
จับต้องได้
ลุงแกซื้อต้นเล็กไปแล้วก็พอโตแล้วก็ตามยายพินไปซื้อกลับ ยุติธรรมนะ
ครับผม ก็ผมไปเลี้ยงอ่ะ
นั่นแหละ <laughs> นี่แหละที่หนูไปซื้อไม้มาเยอะๆอ่ะ
อะไร
เจ้าของไม้ที่หนูไปเอามาเยอะๆอ่ะ
ที่ไหน
ก็วัดปักวัดเสือ
วัดเสือ
วัดเสือตรงไหนวะ
เลยวัดเสือไปหน่อยเลยบ้านยายรอไปหน่อยหนึ่ง
วัดเสือก็ติดกับบ้านไอ้พลผู้ใหญ่พลน่ะ
อ๋อเออเคยเห็นหน้า
นั่นแหละหนูเขาก็
ก็ผมทอดไก่อยู่ท่าวุ้งไงหน้าอำเภอ
เนี่ยแควน
ตอนนี้เลิกแล้ว
ขับหนูเลยหนูไปเอาไม้มาเยอะแล้ว
อ๋อมีบอนเยอะ
เยอะจะเป็นแสนกันแล้วมั้งเราสองคนน่ะ
เลิก เลิก ลูกเขาให้เลิกด้วยเราฝืนไปทอดกับอีบัตรอีรถอีเกียรำคาญ
เออเดี๋ยวนี้ เลิกอะไรเลิกบอนแล้วเลิก
เลิกไอ้
ทอดไก่
วินสันมีเยอะอยู่นะ
วิสันด่างอะตัดต้นแล้ว ตัดตัดตัดเดี๋ยวถ้าแตกอะ
จ้ะเดี๋ยวไปเอา
เป็นสิบสิบเป็นสิบสิบต้นเลย
หรือเพื่อนเพื่อนใครสนใจก็ทักหาลุงได้นะลุงมีต้นไม้อยู่แต่ต้องซื้อแพงนะลุงบอกแล้วถ้าซื้อถูกลุงไม่ขายเก็บไว้ให้ยายพินดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวให้เหมาเหรอ
เออไว้ลุงบอกได้เงินก้อนดี ก็ปีหนึ่งหนูไปเอาสองเที่ยว ไปก็มีกันในบ้านว่ากันจนหมดนะเนี่ยเนาะ
ครับ เหมาเลยอ่ะ
เอออยู่กลุ่มบ้านใน
เหมาหมด
พี่พลน่ะ
นั่นเนี่ยห่างกันไม่กี่หลัง